พาทุกคนมาดูไหลอ่ะเธอ เสาดินได้ค่ะ อุ้ยเสาคือดินใดอ่ะเธอ เสาคือดินใดอ่ะอย่าเผลอมาตรงนี้นะมาพิงตรงนี้หงายหลังตกลงไปเลยนะเธอนี่ ตรงนี้เสาดินได้เธอนี่ เออมาพิงสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะหล่นลงไปเลยจ้าไม่ได้แข็งแรงนะแต่อย่า สดชื่นแจ่มใสไปกับบรรยากาศในชนบทไทยบ้านเรา เทศบาลตำบลจานแสนชัยห้วยทับทันศรีสะเกษบรรยากาศ เดือนตุลาคมวันที่สามสิบเอ็ดพอดีพอดีสิ้นเดือนเลย โอ้ธรรมชาติสวยงามวันนี้มีแข่งเรือด้วยจ้าด้านหลัง ได้ถนนใหม่อีกแล้วทางไปไร่ไปนาทางไปป่าเก็บเห็ด สวยงามที่สุด เสานี้ไม่ได้แข็งแรงนะคุณใครอย่าเผลอมาพลิงล่ะ เสานี้ดิ้นได้เลยอ่ะดุกดิกดุกดิกเลย ระวังเด้อขี้ลงขี้เหล้าเด็กนงเด็กน้อยเนาะมาพิงตรงนี้ตกนู่นเลยปีนละงางตกน้ำเลยได้นี่ วางยาไปแล้วเนี่ยใครมาทำท่อเอ้ยมาทำหลักอันนี้ไว้นี่ เออเนี่ยมันอันนี้ได้ได้นี่มันโยกได้ นี่มันโยกได้มันโยกได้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 เขาว่าเสายังคือโยกได้สู สดชื่นแจ่มใสไปกับบรรยากาศธรรมชาติในชนบทบ้านเรา สายน้ำลำธารป่าไม้อุดมสมบูรณ์ ห้วยทับทันศรีสะเกษ เขตเทศบาลตำบลจานแสนชัย บ้านพงศิมบ้านน้ำคำบ้านผือ ด้านหน้าจะเป็นลำห้วยทับทันไหลเลื่อยไปถึงบึงบูรราศีสไลลงแม่น้ำมูล แม่น้ำโขงออกทะเลจึก ดู ธรรมชาติ สวยงามมากเลยทุกคน บรรยากาศ ปลายเดือน ปลายเดือนตุลาคมเลยวันนี้สามสิบเอ็ดตุลาพอดีเลย พาทุกคนมาชมบรรยากาศ ร่มรื่นป่าไม้ ในชนบทบ้านเราพร้อมกับ ถนนหนทางใหม่เนาะ ทะเลถนนหนทางใหม่เขาปลาแล้ว เป็นถนนอะไรเลยเธอถนนคอนกรีตถนนลาดยางได้หมดเลย เขาทำให้สุดยอดแล้วเธอนี่แดดออกจ้าเลย นี่ถูโน่ โอ้โห ฝั่งนี้ตรงนี้ก็จะเป็นทางโค้งรถเลี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเลยนะ สวยงามตีโค้งไปตรงนู้นนะเธอ capture สิ เออ นี่อ่ะ Capture อ่าสวยมาก ธรรมชาติบ้านนา น้ำออกมาจูรูนู้นนู่นเลยนู่นคุณ ไหลหลอดโพงใหม่ออกมาก็มุดไต่ทางก็ลุดไต่ทางลงลำห้วย เอาบางอันขึ้นมา มากแสงแดดส่องมาทำให้ร่างกายอบอุ่นแต่เวลาไปไหนมาไหนอย่าลืมแต่งตัวให้รัดกุมอย่าโชว์แขนโชว์ขายุงกัดและผิวจะดำได้จ้ะเพราะว่าแดดแรงเด้อนี่ด้านหลังจะเป็นแก้มลิงใหญ่หนองเข็ง แก้มลิงใหญ่หนองเข็ง เทศบาลตำบลจานแสนชัยห้วยทับทันศรีสะเกษดูสุดลูกหูลูกตา ได้ใช้ประโยชน์จากลุ่มน้ำนี้นะแล้วก็ทำน้ำประปาแล้วก็ไปทำนาปรังคุณ หนอสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงก็ได้ดื่มน้ำ จากน้ำตรงนี้ก็เอาไปให้ทำการเกษตรเธอ นี่เป็นที่กักเก็บน้ำไว้ใช้ช่วงหน้าลงหน้าแล้งและอีกอย่างฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นลำห้วยทับทันจ้ะลำห้วยทับทันก็จะยาวตั้งแต่สุรินทร์พุนเด้อไล่มาเรื่อยๆเลย ช่วงที่ติดกับจังหวัดศรีสะเกษเนาะไล่เรื่อยมาตรงนี้ทางด้านนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามลำห้วยทับทัน ชื่อสะพาน ตำบลจานแสนชัยหมื่นศรีจากชื่อสะพานเด้อใครอยากมาเอาดอนะจำพิกัดดีๆนะคุณดูใน Google เอาเพราะว่าสะพานข้ามลำห้วยทับทันมีหลายจุด ประเทศไทยดีเจริญมากเลยนะเธอนี่ขนาดในจังหวัด จังหวัดอีสานตอนใต้นะเนาะจังหวัดศรีสะเกษบางคนไม่ค่อยรู้จักเลยเนาะมันจะมีเหรอแบบนี้เพิ่นว่าก็นี่ไงมันมีเยอะ อะไรอ่ะเพื่อนว่าตำบลอื่นอำเภออื่นเขาก็ทำเธอ เออโดดเด่นกันไปคนละเรื่องอำเภออื่นของจังหวัดศรีสะเกษมีหอดบักทุเรียน บักกาแฟเนาะ เงาะ มีองุ่นนะได้ยินไหมคะเสียงสตาร์ทรถ พี่ชาจีจะพาทุกคนไปเลาะชมถนนเส้นใหม่ที่ทำเพิ่งเสร็จได้วันสองวันเองทางเข้าป่าอีกเส้นหนึ่งเอาไว้ออกกำลังกายแล้วก็เป็นเส้นทางที่แบบว่าใช้เกิดประโยชน์เยอะนะคุณปะ พูดมากเธอไปต่อ พิสุทธาเธอพูดเพราะๆหน่อยได้ไหมเวลาเธอไลฟ์แบบนี้ ยาย ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทั่วโลก ไม่ใช่มาให้ว่าวพูดกันไหนจังใดเนาะคนบอกคือกันเธอ เสียงเธอมันแปดหลอดไงเขาบอกยาย เวลาเราขี่รถเราก็กลัวเพื่อนๆไม่ได้ยินน่ะ กลัวเรามันตีเราก็ต้องเปล่งเสียงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะคุณอะเบิ่งเว้ย ถนนสวยมากเลยตอนคลิปคลิปก่อนๆนู้นที่มาทำอ่ะยังเป็นทางหินแห่อยู่เด้อ แล้วจะขี่รถกลางทางแบบนี้เธอไม่กลัวรถหรอมันไม่มีรถ มีแต่ป่าเธอป่าและป่าและป่าและกระเทยค่ะ กระต้นโคกสาดโคกกระแบงอ่ะเต็มไปหมดเลยเธอ ฉันยังไม่อยากเห็นหน้าเธอแล้วดูต้นตะแบงหน่อยเธอนะกระเบิงเอ้า ยายขี่รถไปด้วยถ่ายไปด้วยแล้ว เอ ไอ มันก็ไม่ให้หรอก เอ ไอ มันก็อย่าแกล้งโง่สิความล้ำสมัยศิวิไลมันก็มีนะเธอก็ยังเป็น เอ ไอ ที่ทันสมัยเลยคนก็จะห่อเหินเดินอากาศติดปีกทำคลิป เธอจะมาว่าเขาได้ไงล่ะเพิ่นว่าเออ เอ ไอ ฉันสอนเธอนะเนี่ย แล้วคนที่ทำระบบนี้ด้วย โอ้ย เห็นบอก ถนนสวยมากเลยคุณเห็นไหม โอ้พี่ๆเขาก็มาทำอันนี้กันนี่มาตีเส้นจราจรกัน โอ้มีความสุขนะบ้านเราเนี่ย เห็นไหม ป้าดเธอ ซื้อเหล้าซื้อเบียร์เอาเสื่อเอาสาดมาปูเนี่ยมาปิกนิกตรงนี้เธอนี่ โอ้ยต้นไม้ร่มรื่นมากเลยนะ มาเด้อมาเที่ยวอำเภอห้วยทับจังหวัดศรีสะเกษยางมะตอยยังไม่แห้งดีเลยอีกคนส่งข่าวก็ฉันก็ส่งข่าวดีดียางมะตอยยังไม่แห้งดูเวลาขี่รถมันยังติดล้อได้ยินเสียงยางมะตอยกระเด็นเลย รู้อะไรมาก็ค่อยๆบอกก็ได้ไม่ต้องบอกเร็วบอกเร็วฉันก็ออกมาเลยเห็นไหม เธอเป็นคนชอบเสือกเรื่องชาวบ้านเลยนะพี่สุธาไผว่า เรียว่าฉันแบบนั้นดีล่ะฉันแห่งมากใดเธอแห่งว่าฉันน่ะเธอจะมากระตุ้นต่อมความอยากรู้อยากเห็นฉันนะเนี่ย พอดีวันนี้เออการไฟฟ้าเข้ามาปรับปรุงหม้อแปลงใหม่อีกในชุมชนบ้านเราไฟหมอใหญ่กว่าเก่าเธอ เราเข้าไปใช้ไฟให้เป็นประโยชน์เขาติดให้ใหม่อีกแล้ว เขาดับไฟ ร้านเสริมสวยก็ต้องปิดสิ ไม่มีไฟแล้วเธอจะตัดผมให้ลูกค้ายังไงอะเธอ เนาะ ไม่ปล่อยให้ตัวเองว่างค่ะ ก็เลยมาทำคลิปสวยๆให้ทุกคนได้ชมกันไง วันนี้มีงานแข่งเรือด้วยนะในป่าเนี่ย เดี๋ยวจะไปถ่ายแข่งเรือให้คุณได้ชมอีกเนาะ ว้าว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพิสุทาคี สำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆไปแล้ว ขอให้มีความสุข สุขภาพกายใจแข็งแรงจิตเข้มแข็งที่ดีอยู่บนโลกใบนี้อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ ว้าว ว้าว